ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ วันนี้ยกชุด เอ่อ ยกเซต หน้ากากพานบุญและเหรียญพานบุญพร้อมด้วยผ้ายันนะคะ ชุดใหญ่เลยนะคะ ชุดใหญ่เลยนะคะ ก็ผ้ายันยี่สิบผืนนะคะ แล้วก็เหรียญทองแดงนะคะ ทองแดงเม็ดแตง เอ่อ ยกหนึ่งลังนะคะ ยกหนึ่งลัง ส่วนเนื้อว่าน เนื้อว่านแดงก็รับไปสามสิบสององค์นะคะ แล้วก็มีเหรียญไม้ขนุน หน้ากากทอง เนื้อชนวน โลหะ หน้าแดงกระไหลทองนะคะ รวมๆก็อย่างละสองชุดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ร่วมบูชาแบ่งปันนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจ ก็ยังพอมีเหลืออยู่บ้างนะคะ ผ้ายันเราหมดแล้วนะคะ เหรียญกับเนื้อว่านนะคะ ก็ยังพอมีอยู่นะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ เหรียญ เหรียญเม็ดแตงทองแดงนะคะ กับเนื้อว่านแดงนะคะ เนี่ยค่ะ ราคาหลักร้อยนะคะ รีบเก็บก่อนหมด รีบเก็บก่อนราคาไปไกลกว่านี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ